สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ พบกับห้องเรียนของครูการนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของประโยคในภาษาไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคคำสั่งประโยคขอร้อง ประโยคปฏิเสธ หรือประโยคอื่นๆที่นักเรียนได้พบเจอมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราไปดูกันว่ามีประโยคอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ครูมีเกมให้นักเรียนได้ลองฝึกเล่นลองฝึกคาดเดาเกี่ยวกับประโยคกันนะคะ ครูมีข้อคำถามว่าให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วเลือกข้อความที่ไม่ใช่ประโยค นักเรียนลองวิเคราะห์สิคะว่าสี่คำเหล่านี้คำไหนที่ไม่ใช่ประโยคบ้างอ่าครูนับนะหนึ่ง สอง สามอะไรคะที่ไม่ใช่ประโยค อ๋อก็คือเสื้อสีฟ้า ทำไมถึงไม่ใช่ประโยคนะคะ ก็คือว่า ประโยคเนี่ยจะต้องมีอะไรคะ มีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงมีคำกริยาในประโยคที่สำคัญเลยเรียนจำนะคะ ก็คือ จะต้องมีคำกริยาในประโยค เสื้อสีฟ้าไม่มีคำกริยา แต่นกบินมีบินเป็นคำกริยา น้องสระผมมีสระเป็นคำกริยา และฝนตกก็มีตกเป็นคำกริยานะคะ ทีนี้ข้อนี้เป็นการทดลองต่อไปไปดูข้อต่อไปนะคะ อ่าข้อต่อไปมีอะไรบ้างเอ่ยอ่ามีเจ้าแต้มคาบลูกบอล พี่ทำอาหาร นิดดื่มชาร้อน ห้องเรียนชั้นป .หก ทับหนึ่งอ่านักเรียนลองคิดสิคะ อันไหนไม่ใช่ประโยค ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่าถูกต้องแล้วก็คืออะไรคะ ห้องเรียนชั้นป .หก ทับหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีคำกริยานะคะ อ่ะอีกสักข้อหนึ่ง อ่าครูเขียนกระดานดำ น้องๆหัวเราะ สวนดอกไม้หลังบ้านฉัน และต้อมเก็บรองเท้า ติ๊กตอก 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 อะไรคะที่ไม่ใช่ประโยค อ่าถูกต้องแล้วก็คืออะไรคะ สวนดอกไม้หลังบ้านฉัน เนื่องจากไม่มีคำกริยานะคะ เป็นเพียงแค่กลุ่มคำหรือวลีนะคะ หมายความว่า เป็นข้อความยาวๆก็จริง แต่ทำไมคะยังไม่มีคำกริยาแสดงการกระทำนะคะ เอามาดูอีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า เจนวาดภาพ ม้าวิ่ง โอรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ป้ายห้ามถ่ายรูป อะไรคะที่ยังไม่ใช่ประโยค อ่า ถูกต้องก็คือป้ายห้ามถ่ายรูปนะคะ เป็นเพียงแค่กลุ่มคำที่บอกว่า ป้ายเนี้ยคือป้ายอะไรแค่นั้นเอง แต่ยังไม่ได้มีการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราเล่นเกมไปแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเรียนรู้ในส่วนของประโยคไปทีละหัวข้อนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่า ประโยคนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องมารู้ในส่วนของความหมายก่อน ประโยคนะคะ ความหมายก็คือ ข้อความที่มีใจความสมบูรณ์นะคะ ประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดง ตรงนี้นะคะ ภาคประธานเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กัน ภาคแสดงเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น ขวัญ ผู้หญิงคนนี้ชื่อขวัญนะคะ ขวัญอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ ประโยคอันเนี้ยจะมีทั้งภาคประธานและภาคแสดง เดี๋ยวนักเรียนจะได้แยกออกว่า ตรงไหนนะที่เรียกว่าภาคประธานและตรงไหนที่ภาคแสดง พร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ อ่าหัวข้อแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้ความหมายเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาในส่วนของส่วนประกอบของประโยคเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามีสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือภาคประธาน ส่วนที่สองก็คือภาคแสดงนะคะ ส่วนที่หนึ่งภาคประธานหมายถึงว่าผู้แสดงกริยาอาการต่างๆนะคะ ก็คือผู้กระทำนั่นเอง ส่วนภาคแสดงก็คือกริยาอาการต่างๆของภาคประธานก็คือประธานทำอะไรล่ะ อันนี้นะคะก็คือภาคแสดงง่ายๆนะคะจำแค่นี้ อ่ายกตัวอย่างประโยคเช่นนะคะอ่ามาดูประโยคแรกก่อนนะคะ ฝนตกหนัก นะคะเขาบอกว่า ฝนเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นประธาน ตกเป็นคำกริยา ส่วนหนักเนี่ยเป็นส่วนขยายกริยานะคะ ทีนี้นักเรียนสงสัยใช่ไหม ตรงนี้ขยายประธาน ขยายกริยา แล้วก็ขยายกรรม นะคะเอามาดูไปทีละส่วน ส่วนตรงนี้นะคะคือภาคประธานเนี่ยจะประกอบไปด้วยประธานกับส่วนขยายประธาน ซึ่งส่วนขยายไม่จำเป็นนะคะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ นะคะ ส่วนภาคแสดงก็จะเป็นคำกริยา ส่วนขยายกริยา กรรม แล้วก็ส่วนขยายกรรม ภาคแสดงที่สำคัญที่สุดก็คือกริยานะคะ ส่วนขยายกริยา กรรม และส่วนขยายกรรมนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้ไม่ผิดนะคะ ก็ยังคงเป็นประโยคอยู่นะคะ มาดูอีกสักหนึ่งประโยคนะคะ อย่างเช่น ผู้ชายคนนั้นขับรถบรรทุกเร็วมาก ผู้ชายเป็นอะไรคะอ๋อเป็นประธาน คนนั้นก็คือส่วนขยายอะไรคะ ขยายประธาน ขยายว่าผู้ชายเนี่ยคนนั้นนะ ประมาณนี้นะคะ ขับ ก็เป็นกริยา รถเป็นอะไรคะ รถ รถเป็นกรรมถูกไหม ทีนี้มาดูส่วนขยายกริยา ขับ ขับด้วยความเร็วเท่าไหร่คะอ๋อ เร็วมาก เร็วมากก็เป็นส่วนขยายกริยา ส่วนรถบรรทุก ก็คือบอกให้รู้ว่ารถเนี่ยมันเป็นรถอะไร ไม่ใช่รถเก๋ง แต่เป็นรถอะไรคะ รถบรรทุกนะคะ ดังนั้นภาคประธานจะต้องประกอบด้วยประธาน และส่วนขยายประธาน ส่วนขยายทั้งภาคแสดงและภาคประธานจะมีหรือไม่มีก็ไม่ผิดนะคะ อ่า ต่อ ไปนะคะ อ่าทีนี้ต่อไปมาดูชนิดของประโยคบ้างนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแบ่งเป็นสองลักษณะเป็นสองการแบ่งนะคะ การแบ่งอย่างแรกหรือสิ่งแรกก็คือแบ่งตามลักษณะทางไวยากรณ์นะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสามลักษณะมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือประโยคความเดียว นักเรียนจำว่าประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงใจความเดียวและมีคำกริยาสำคัญเพียงตัวเดียวนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะคะเอามาดูตัวอย่างประโยคอย่างเช่น แมวนอนหลับกับไหมเล่นตุ๊กตานะคะ แมวนอนหลับนักเรียนสังเกตเห็นว่าจะมีประธานกับคำกริยาเพียงแค่ไงคะอ่าตัวเดียวมีใจความที่ต้องการสื่อเพียงแค่ใจความเดียวนะคะ ไหมเล่นตุ๊กตาก็มีกริยาเพียงแค่ตัวเดียวก็คือคำว่าอะไรคะอ่าคือคำว่าเล่น อันนี้สำหรับประโยคความเดียวง่ายๆนะคะนักเรียนจำว่ามีคำกริยาอยู่ในประโยคเพียงแค่คำเดียวนะคะอ่าต่อไป ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะอ่าต่อไปมาดูชนิดที่สองก็คือประโยคความรวม เมื่อกี้ความเดียวมีกริยาเพียงแค่ตัวเดียว ความรวมแสดงว่าหลายๆอย่างมารวมกัน ก็คือหมายความว่า ประโยคที่มีประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป มาเชื่อมต่อกัน โดยใช้คำสันธานนะคะเป็นคำเชื่อม คำสันธานเราเรียนแล้วในเรื่องของชนิดของคำนะคะ ก็คือมีหน้าที่ในการเชื่อมประโยคหรือว่าเชื่อมคำนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ลักษณะได้แก่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะได้เรียนรู้กันอ่า ลักษณะที่หนึ่งเลย ประโยคความรวม แสดงถึงความคล้อยตามกัน คล้อยคล้อยตามในที่นี้ก็หมายถึงว่าไปในทิศทางเดียวกัน เป็นประโยคที่มีใจความไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มีคำสันธานเชื่อมก็คือคำว่า และ ทั้งก็ พอก็ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะเราจะเห็นว่ามีคนอยู่สองคนมีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะเขาบอกว่า โก้และนิดอ่านหนังสือวิชาภาษาไทย เห็นไหมนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะอ๋อสังเกตเห็นคำว่าและ เป็นคำเชื่อมก็คือคำสันธานนะคะดังนั้นเราจะแบ่งประโยคความรวมอันนี้ออกเป็นได้สองประโยคดังนี้นะคะก็คือหนึ่งเลยโก้อ่านหนังสือวิชาภาษาไทยกับ นิดอ่านหนังสือวิชาภาษาไทย แต่เราไม่เขียนสองประโยคนี้ซ้อนกันเราก็ใช้คำว่าและมาเป็นตัวเชื่อมแค่นั้นเองนะคะ อ่าประโยคที่เราแยกมาก็จะเป็นประโยคความเดียวนะคะดังนั้นพอเราเอามาเชื่อมเราก็ใส่คำสันธานว่าและเราก็ละ ประโยคซะก็เหลือแค่โก้และนิดอ่านหนังสือวิชาภาษาไทยนี่คือลักษณะของประโยคความรวมนะคะประมาณนี้ แตกต่างกันนะความเดียวคือมีกริยาเพียงแค่ตัวเดียวแต่ความรวมมีประธานสอง หรือว่ามีกริยาสองนะคะขึ้นไป เนาะ ต่อไปมาดูประโยคความรวม ขัดแย้งกันนะคะความรวมที่แสดงความขัดแย้งก็คือไม่เข้าพวกกันไม่ถูกต้องไม่ไปด้วยกันนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเช่น มีคำว่าแต่มีคำว่าแต่ว่ามีคำว่าแต่จุดๆๆก็จุดๆตรงนี้ก็คือละเอาไว้ก็คือในตรงที่จุดๆยังมีข้อความอยู่นะคะะตัวอย่างประโยคเช่น คนนี้เป็นพี่นะคะ พี่ชอบรับประทานผักแต่น้องชอบรับประทานผลไม้เห็นไหมขัดแย้งกันไหมพี่กับน้องไม่ได้ชอบเหมือนกันแต่เราเอามารวมให้มันเป็นประโยคเดียวกันโดยใช้คำเชื่อมก็คือคำว่าแต่นะคะเหมือนตรงเนี้ยพี่ชอบรับประทาน ผักเป็นประโยคความเดียวหนึ่งประโยคน้องชอบรับประทานผลไม้เป็นประโยคความเดียวอีกหนึ่งประโยคนะคะเป็นประโยคความเดียวหนึ่งประโยค เชื่อมด้วยคำสันธานคำว่าแต่ทำให้ ประโยคความรวมเนี่ยมีความขัดแย้งกันนะคะ และต่อไปนะคะ ประโยคความรวมที่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือให้เลือกเอาจะเอาอะไรก็เลือกอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีคำสันธานเช่นคำว่าหรือ มิฉะนั้น ก็คือให้เลือกอ่ะตัวอย่างประโยคนะคะ เช่นเขาบอกว่า เธอจะเล่นบาสเกตบอลหรือจะว่ายน้ำผู้หญิงคนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เธอจะเล่นบาสเกตบอลหรือจะว่ายน้ำอ่านะคะ เธอจะเล่นบาสเกตบอลนะคะหนึ่งประโยค เป็นประโยคความเดียวหนึ่งประโยค เธอจะว่ายน้ำก็จะเป็นประโยคความเดียวอีกหนึ่งประโยค ใส่คำว่าหรือไว้ตรงกลางตรงนี้เป็นคำเชื่อม ก็จะได้เป็นประโยคความรวมแบบให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเธอจะเล่นบาสเกตบอลหรือเธอจะว่ายน้ำนะคะ ประมาณนี้หรือบอกว่านักเรียนจะอ่านหนังสือหรือจะฟังเพลงประมาณนี้นะคะ และต่อไปในประโยคชนิดที่สี่ก็คือประโยคความรวมให้ความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ อันนี้ก็คือจะต้องมีเหตุแล้วก็ต้องมีผลที่ตามมานะคะ เหตุก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนนะคะ ผลก็คือผลที่ตามมาจากเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ก็จะมีคำสันสันธานเป็นตัวเชื่อมก็อย่างเช่น เพราะ เพราะฉะเพราะฉะนั้น ฉะนั้นก็ ดังนั้นก็นะคะะอย่างเช่น ทุกคนชอบร้านนี้ เพราะแม่ค้าพูดจาไพเราะอ่ะนักเรียนสามารถแยกประโยคออกได้ว่าอะไรบ้างอ่ะก็จะแยกได้ว่า ทุกคนชอบร้านนี้เป็นประโยคความเดียวหนึ่งประโยค แม่ค้าพูดจาไพเราะ เป็นประโยคความเดียวอีกหนึ่งประโยคนะคะ ใช้คำสันธานเชื่อมก็คือคำว่าเพราะ ทีนี้ครูถามหน่อย ในประโยคนี้ ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายหรือขวาเป็นเหตุคะอ่าฝั่งทุกคนชอบร้านนี้เป็นเหตุ ถูกไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า ผลก็คืออแม่ค้าพูดจาไพเราะนะคะ หรือได้บอกว่าบางคนอาจจะคิดว่าแม่ค้าพูดจาไพเราะเนี่ยเป็นเหตุทำให้ทำไมคะ ทุกคนเนี่ยก็เลยชอบร้านนี้ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาประโยคไหนเป็นประโยคหลักนะคะอ่าต่อไป ต่อไปมาดูประโยคชนิดที่สามเมื่อกี้ความเดียวแล้ว ความรวมแล้ว ต่อไปมาดูประโยคความซ้อนนะคะ ประโยคความซ้อนก็คือหมายถึง ประโยคที่ประกอบไปด้วยประโยคหลัก และมีส่วนขยายประโยคย่อยอยู่ด้วยนะคะ โดยใช้คำเชื่อมระหว่างประโยคก็คือที่ว่าเมื่อนะคะ ก็คือมีประโยคหลักอยู่แล้ว แต่มีประโยคย่อยมาเพื่อขยายให้มันได้ใจความมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น ครูสอนพวกเราว่าทุกคนควรทำความดี ประโยคหลักคืออะไรคะ อ๋อประโยคหลักก็คือ ครูสอนพวกเราถูกไหมคะ ประโยคย่อยที่มาขยายก็คือสอนว่าอะไรล่ะ สอนว่าทุกคนควรทำความดีเป็นประโยคขยายนะคะ มีคำว่าว่าเป็นคำสันธานเชื่อมให้ประโยคสองประโยคนี้มันเป็นไงกันคะ ซ้อนกันติดกันนะคะ ประมาณนี้ ครูสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าความเดียวมีกริยาเพียงแค่ตัวเดียว ความรวมมีประโยคความเดียวตั้งแต่สองประโยคมาอยู่รวมกันนะคะ มีสี่ลักษณะ และความซ้อนก็คือประโยค ที่มีประโยคหลักและมีประโยคย่อยมาเสริมให้ได้ใจความมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ นักเรียนสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จาก ใบความรู้นะคะ อ่าต่อไปมาดูการแบ่งประโยคตามเจตนาของผู้พูดนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสามลักษณะดังนี้นะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือประโยคแจ้งให้ทราบ ก็คือบอกให้ทราบว่าอะไรเป็นอะไร นะคะ ให้ผู้อื่นรับรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรได้บ้างนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือประโยคบอกเล่า มีจุดประสงค์นะคะ เพื่ออธิบายว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อใดนะคะ แค่บอกเล่าให้ฟังว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เช่น เคนปลูกผัก สวนครัวในบ้าน กับน้องดานั่งทำการบ้านก็คือบอกบอกเล่าเฉยๆบอกให้รู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทำที่ไหนทำอย่างไร นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปสองประโยคปฏิเสธนะคะ จุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์ก็คือต้องการปฏิเสธนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตจำแล้วก็ให้ดีเลยว่า ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ยมักจะมีคำว่าไม่ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่เอาไม่ต้องอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ มักจะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคปฏิเสธอ่ะยกตัวอย่างเช่น จากภาพนะคะ ผมไม่ได้นำหนังสือเรียนมา ก็คือปฏิเสธว่าผมไม่ได้เอามาประมาณนี้นะคะ กับฝนไม่ตกมานานแล้ว ก็คือปฏิเสธว่าไม่นะฝนไม่ได้ตกมานานแล้ว แบบนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ไม่ยากเนาะ เพราะว่าเราเรียนผ่านตั้งแต่ตอนป .สี่ บ้างแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ชนิดที่สองหรือลักษณะที่สองประโยคคำถาม ง่ายเลยจุดประสงค์เพื่ออะไรคะอ๋อเพื่อไว้ถามนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคเช่น ตีจะไปตลาดกับแม่หรือเปล่า อันนี้ก็คือถามว่าไอเด็กผู้ชายคนเนี้ย จะไปตลาดกับแม่ไหมนะคะประมาณนี้ถามถามเพื่อ อยากได้คำตอบนะคะ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบนะคะ แล้วครูถามว่าเขาไม่มาโรงเรียนหรือ หมายถึงว่าถามเด็กๆนะคะว่าเพื่อนของเธอเนี่ยไม่มาโรงเรียนหรือคะ ประมาณนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ และ สาม ลักษณะที่สามก็คือ ประโยคบอกให้ทำ จุดประสงค์ก็คือว่าให้ผู้ฟังเนี่ยทำไมคะ ปฏิบัติตามนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สอง ลักษณะหรือสองชนิดนะคะ ก็คือประโยคคำสั่ง เขาบอกว่าประโยคคำสั่งเนี่ยมักจะละประธานมีแต่ภาคแสดงนะคะ โดยจะใช้คำกริยาในการขึ้นต้นประโยค และที่สำคัญจำสามคำเหล่านี้เอาไว้นะคะ ถ้าเจอจง เจอห้าม เจออย่า แล้วละประธานเอาไว้ ก็จะเป็นประโยคคำสั่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ห้ามรับประทานอาหารบริเวณนี้ กับปิดหน้าต่าง มีลักษณะของเชิงแบบสั่งว่าปิดหน้าต่างนะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือประโยคคำสั่ง จะแตกต่างจากประโยคขอร้อง แตกต่างยังไง แตกต่างตรงที่ถ้าเป็นประโยคขอร้องนะคะ มักจะมีคำที่มันซอฟต์ลงมาหน่อยก็คือเราบอกให้เพื่อนทำให้เรา เราก็ใช้คำพูดที่ไงคะ ดูนุ่มนวลขึ้น อ่อนหวานขึ้นนะคะ ก็จะมีคำว่า โปรด ช่วย กรุณา อยู่ในประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น โปรดทิ้งขยะให้ลงถัง เห็นไหม ซอฟต์ลงกว่า เราไม่ได้สั่งว่าทิ้งขยะให้ลงถังนะ เราไม่เอาแบบนั้นนะคะ เราก็ถามว่า โปรดทิ้งขยะให้ลงถัง หรือ กรุณาต่อแถวให้เรียบร้อย เห็นไหม เป็นการขอร้องนะคะ ช่วยหยิบหนังสือให้หน่อยนะคะ ก็คือแบบขอร้องว่าช่วยทำให้เราหน่อย ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่เราไปสั่งเขา เธอหยิบหนังสือให้ฉันสิ อันนี้ก็จะเป็นประโยคคำสั่งนะคะ แต่ถ้าช่วยหยิบหนังสือให้หนูหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นประโยคขอร้องนะคะ อ่ะ ทีนี้ประโยคที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนสามารถสืบค้นหรือว่าศึกษาจากใบความรู้นะคะ ทีนี้มาถึงในส่วนที่นักเรียนจะต้องฝึกปฏิบัตินะคะ ใบงานวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองใบงานนะคะ คำสั่งก็คือว่าให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ เลือกคำห้าคำจากด้านล่างตรงนี้นะคะ จากด้านล่างตรงนี้ เพื่อนำมาแต่งประโยคโดยต้องใช้คำนั้นแต่งประโยคอะไรบ้าง แต่งประโยคบอกเล่า แต่งประโยคคำถาม แต่งประโยคปฏิเสธ แต่งประโยคขอร้องนะคะ อย่างละหนึ่งประโยค นักเรียนจะเลือกเอาคำไหนก็แล้วแต่นะคะ ได้หมดเลย เอามาเพียงแค่ห้าคำเท่านั้นนะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่นครูเนี่ยเลือกคำว่าดอกทานตะวัน ครูก็แต่งประโยคบอกเล่าว่าดอกทานตะวันสวยมาก ครูก็แต่งเป็นประโยคคำถามว่าใครเป็นเจ้าของดอกทานตะวันดอกนี้ อ่านี่คือคำถาม ต่อไปประโยคปฏิเสธครูก็ถามว่าฉันไม่เห็นดอกทานตะวันที่พี่ซื้อมา เห็นไหมมีคำว่าอะไรสังเกตมีคำว่าไม่ถูกไหมคะ และประโยคขอร้อง มีเธอช่วยหยิบดอกทานตะวันบนโต๊ะให้หน่อยนะคะ หรือว่าช่วยหยิบดอกทานตะวันบนโต๊ะให้หน่อยนะคะ มีคำว่าอะไรคะสังเกตไหมอ๋อมีคำว่าช่วยนะคะ นักเรียนก็ลองเลือกคำที่ครูให้ไปแล้วก็ลองมาแต่งประโยคนะคะ ตามนี้ และอีกหนึ่งใบงานเนี่ยจะเป็นในส่วนของข้อสอบแบบปรนัยก็คือให้นักเรียนเลือกตอบนะคะ นักเรียนสามารถทำลงไปในกระดาษใบงานที่ครูให้ไปได้เลยนะคะ อ่านโจทย์ให้ดีแล้วก็เลือกตอบที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อนะคะ และเดี๋ยวครูจะเอามาตรวจแล้วก็เก็บคะแนนนะคะสำหรับวันนี้เรื่องของประโยคเป็นยังไงกันบ้างคะครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะทำใบงานหรือว่าศึกษาเรื่องเรื่องของประโยคที่ครูให้ไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักก็หมดเวลาของรายวิชาภาษาไทยแล้วนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเหมือนเดิมนะคะครูก็เป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในภาวะของโรคระบาดเหมือนเดิมนะคะ ถ้านักเรียนไปไหนไปข้างนอกนะคะ ก็หมั่นล้างมือกลับมาก็อาบน้ำดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ภาคเรียนถัดไปว่าจะมีอะไรมาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีและบ๊ายบาย